ในปัจจุบันเนี่ยคำว่า Stem Cell เนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมาก จริงๆแล้ว Stem Cell ก็คือเซลล์ตัวอ่อนของเรา ซึ่งเซลล์ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะพัฒนากลายเป็นเซลล์อื่นๆ หรือพัฒนากลายเป็นอวัยอวัยวะอื่นๆของมนุษย์เราได้ โดยปกติเนี่ยในทางการแพทย์เราจะแบ่ง Stem Cell ออกเป็นสองส่วน คือ Stem Cell จากตัวอ่อน หรือเราเรียกว่า Embryonic Stem Cell ซึ่ง Stem Cell จากตัวอ่อนเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษมากมาย เพราะว่าเป็น Stem Cell ที่ยัง active อยู่ สามารถจะแปรเปลี่ยนเป็นเซลล์อื่นๆได้ หรืออวัยวะอย่างอื่นๆได้ ส่วนอันดับสองคือ Adult Stem Cell เป็นเซลล์ที่เริ่มเจริญเติบโตมาพอสมควรแล้ว เป็นเซลล์ในหนุ่มสาวแล้ว Adult Stem Cell เนี่ยมีอยู่ทั่วไปในไขกระดูก ในเส้นเลือด ในฟัน ในตับ ในตับอ่อน และที่สำคัญคือในไขมัน ซึ่ง การที่มี Stem Cell ในไขมันจำนวนมากเนี่ย เราในทางแง่ศัลยกรรมตกแต่งจึงสามารถที่จะใช้ Stem Cell เหล่านี้จากการสกัดจากไขมันมาประยุกต์ใช้ในวงการศัลยกรรมความงามได้ เราสามารถประยุกต์ใช้ Stem Cell บวกเซลล์ไขมันเนี่ยมาฉีดเสริมบริเวณเต้านมได้ แล้วก็มาฉีดเสริมบริเวณรอยเหี่ยวย่นบริเวณใบหน้าได้ เพราะ Stem Cell เนี่ยมีคุณสมบัติที่จะสามารถเพิ่มหรือปรับปรุงเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับคืนเข้ามาสู่เซลล์ ในวัยหนุ่มสาวได้ การฉีด fat บวก Stem Cell เนี่ยโดยปกติเราก็จะเห็นผลทันที แต่ผลเนี่ยจะพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปภายหลังฉีด โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ไปแล้ว เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นผิวหนังบริเวณใบหน้าเราเนี่ย ดู เต่งตึงขึ้น รอยย่นรอยเหี่ยวอาจจะดูดีขึ้น แล้วก็ผลจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยปกติผลจะเห็นเต็มที่ภายใน สามถึงหก เดือน แล้วจะคงอยู่ไป นานตราบเท่าที่หนึ่งหรือสองปี ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาต่อเนื่องของผู้ป่วย การดูแลหลังการรักษาผ่าตัดไม่มีอะไรมาก โดนแดดได้ตามปกติ นั้นการดูแลรักษาผู้ป่วยหลังจากทำไปแล้วก็สามารถจะใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย ไม่มีเทคนิคพิเศษอะไรในการดูแลในผู้ป่วยเหล่านี้ ผู้ป่วยสนใจที่จะทำเหล่านี้ควรจะต้องหนึ่งศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองก่อนในเบื้องต้น อันดับที่สองก็คือต้องเข้าไปปรึกษาพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้จริงๆเสียก่อน เราจะได้ทราบทั้งข้อดีข้อเสียและค่าใช้จ่ายในการทำ เหล่านี้